สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวบอสซันพี่น้องบอสแพรวเพิ่นก็เตรียมตัวสิบินจากดอนเมืองไปกรุงเทพเนาะพี่น้องจ้าบินจาก วนไปกรุงเทพไปดอนเมืองพี่น้องไหวไหมน้อง พร้อมไหมบินดอนเมือง เพิ่นก็เตรียมแพ็คกระเป๋าที่สิไปออสเตรเลียแล้วฟังใดๆแล้วก็บอกว่า ไฟเลื่อนจากสิบินแลงนี้สิเปลี่ยนเป็นบินมื้ออื่นเช้าแปดโมงเช้าว่าซั่นพี่น้องจ้า แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆเด้อลูกแพรวลูกซัน เหนื่อยไหมจ้าหนุ่มสาวสองคนน่ารักทั้งคู่ขอให้เดินทางไปออสเตรเลียขอให้ลุล่วงเดินทางโดยสวัสดิภาพได้งานได้เงินเยอะๆนะจ๊ะกลับมาเมืองไทยแล้วก็ขอมีความสุขนะคะทั้งสองคนรักและเป็นห่วงเสมอจ้า เดินทางปลอดภัยมีชัยเงินทองไหลมาเทมาเด้อลูกพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามา ส่งกำลังใจ ให้บอสซันบอสแพรวเดินทางด้วยความปลอดภัยพี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็อมยิ้มตามชอบมากค่ะปังๆรวยๆนะคะเนาะพี่น้อง สวยงามหล่อค่ะพี่น้องจ้าบอสแพรวแล้วก็สวยสวยหุ่นก็ดีบอสซันแล้วก็หล่อหล่อหุ่นก็ดีนุชสีเราเฮ็ดคลิปแล้วบอกว่าผู้ใดได้ พระเอกซันเป็นผัวละว่านอน ไฟดับก็บ่ต้องคิดยากดอกเพราะว่ามีหลอดไฟอยู่ในตัวพระเอกแล้วขาวคอนลอนอยู่ว่าซั่นพี่น้องเว้าเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า ก็ขาวอีหลีพระเอกนะพี่น้องเทิงขาวเทิงหล่อนางเอกก็สวยงาม ขาวทั้งสองคนเพิ่นพี่น้องจ้าสวยงามคักเดินทางปลอดภัยค่ะ หอบเงินหอบทองกลับมาบ้านเราเยอะๆนะคะแพรวพราวสวยเก่ง มากขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะเธอเก่งที่สุดเลยบอสแพรวบอสซันเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะลูก เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางไปทางใดก็ขอให้มีแต่ความเฮงความปังความรวยเด้อสาธุบอสแพรวบอสซัน เห็นเพิ่นมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะเราเป็น เอฟ ซี กับ ความฮักความหวังดีดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ๋า ให้เฮงๆปังๆรวยๆกลับมาบ้านเรานะครับ บอสซันบอสแพรวโชคดีตลอดการเดินทาง ทั้งไปและกลับนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะพระเอกนางเอกโอ้ยสเมนสวยงามค่ะพี่น้องจ๋าพระเอกกับนางเอก น่ารักมากหล่อสวยระเบิดเลยจ้าบอสซันบอสแพรวเดินทางปลอดภัยนะคะพระเอกนางเอก ขอให้มีความสุขมากๆค่ะน้องพี่น้องจ้า เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าน่ารักที่สุดเลยบอสแพรวบอสซันสแมนเพิ่นสวยเพิ่นหล่อคักพี่น้องดีใจนำเพิ่นพี่น้อง คู่สร้างคู่สมเดินทางปลอดภัยเด้อลูกแม่ โอนเงินซื้อบัตรตามลูกแล้วสองร้อยหกสิบแล้วนะคะนาริตาไลโอเพิ่นมีบัตรกลุ่มปิดพร้อมเด้อพี่น้องเขาไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อพี่น้องจ้า จังได๋ก็ขอให้บอสแพรวบอสซันเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าพร้อมทั้ง สู้ๆนะคะ พร้อมน้องวินเนอร์พร้อมแล้วก็ครูเตอร์บ่พี่น้องจ้าขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางเฮงๆปังๆรวยๆจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย